สวัสดีครับทุกคนครับมาแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe นะครับ อยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับ เห็นที่ที่พี่อ้อยโพสต์เลยนะครับ ในเพจนะครับ ฝนตก 2 วันติดแล้วนะครับ ตอนนี้ ท้องฟ้าเริ่มแจ่มใสขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาดูท้องฟ้า เห็นท้องฟ้าแบบนี้ก็ไม่แน่นะผมว่า สวัสดีนะครับทุกคนครับ มาแล้ว เอาจนพี่อ้อยเปิดร้านไม่ได้นะครับ เมื่อวาน
ตกแรงมาก
ตกแรงมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ที่รอรับชมอยู่ พี่อ้อยก็เปิดร้านทุกวันนะครับ จันทร์ถึงวันเสาร์เลย จะเรียกว่าเปิดร้านทุกวันไม่ได้เลย เปิดร้านจันทร์ถึงเสาร์แล้วก็หยุดวันอาทิตย์นะครับ เปิดตั้งแต่6 โมงเช้ากันเลยนะครับ บรรยากาศดีจริงนะวันนี้นะทุกคน บรรยากาศดีดี ลมเย็นด้วย อบซาวน่ากันเลยนะ อันนี้สูตรเดียวกันกับอบผมไหมเนี่ย ใช้ไอความร้อนจากน้ำ
ระวังไปเนาะ <chuckles>
ร้านเสริมสวยไหม
ร้านเสริมสวยเขาทำกันเหรอคะ
ทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมแบบนั่งแล้วก็ให้ครอบหัวหน่อยจะเป็นไอความร้อนอบผมพี่อ้อยเคยทำหรือเปล่า
มี
หายากอยู่นะทุกวันนี้หรือยังมีอยู่ก็ไม่รู้
มีทุกร้านค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่เขาจะเป็นเครื่องเล็กลงไหม เป็นเครื่องใหญ่ๆอย่างนี้
มี เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าตากล้องน่าจะไม่ได้ไปทำหรือเปล่า
<laughs>
แต่ก่อนทำบ่อยนะคะ
ครับ ไปร้านเสริม
ไปวีครับด้วย
ลืม
<chuckles>
ไปร้านเสริมสวยก็เลยสังเกตดู ว่าแล้วปกตินี่ผมไม่เข้าร้านตัดผมชายนะครับ ผมเข้าแต่ร้านเสริมสวย ตัดผมทรงผู้ชายนี่แหละ แต่เข้าร้านเสริมสวย ไม่ชอบแบตเตอเลี่ยนเท่าไหร่ <laughs>
ช่วงนี้ฝากทุกคนฟังตากล้องโม้ไปก่อนนะคะ ไม่ตัด
ตั้งแต่จบมัธยมมาก็ไม่เคยตัดแบตเตอเลี่ยนเลยนะครับ ชอบให้ช่างเสริมสวยแบบใช้กรรไกรเนาะฟุบฟับฟุบฟับหอมกลิ่นโกโก้มากเลยนะครับ อันนี้เป็นของพี่ฟู้ดหรือของสีม่วงๆหน่อยจ้อยเป็นออเดอร์ม่วงๆนี่
ลูกค้าโทรสั่งนะออเดอร์จากสด
ครับ ช่วงนี้ดูพี่อ้อยจะยุ่งๆอยู่นะครับ น่าจะเคลียร์ออเดอร์อยู่ จังหวะนี้ใครเป็นไผเหรอวะติ <laughs> ต้องรีบไปก่อน
ค่ะก็ต้องดูแลคนดูไว้ก่อนนะคะ
ดูนี้เป็น โอ้โห น่ากินนะครับทุกคน เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับ
เราจะทำโกโก้เยิ้ม
ไอ้ที่ไหลๆใช่ไหมพี่อ้อย โกโก้เยิ้ม จะไม่เหมือน ไม่เข้มข้นพอก็เติมนะครับ
ไม่ค่ะ ถ้ามันเหลวไปเราก็เติมผงโกโก้นิดนึง
โอ้สายโกโก้นี่ แนะนำเลยนะครับเนี่ยดูข้นๆเลยทำใหม่ๆเลยนะเนี่ย เนี่ยทำแบบ อารมณ์เหมือนซอสจังเลยเนาะเหมือนซอสโกโก้ไปอย่างนั้นนะ ซอสช็อกโกแลต
ราดข้างแก้ว
ใช่ครับคล้ายๆกันแต่อันนี้ก็ทำใหม่ๆให้เลย นี่ ดูภายในร้านพี่อ้อยนะครับ จัดเต็มเหมือนเดิมเลย
ถ้าใครเปิดร้านใหม่นะคะ แนะนำช้อนชงเนี่ยเอาแบบสั้นดีกว่าเนาะ เราจะได้ไม่ชนลมนะคะ เวลาที่แบบเราชงมาหลายๆแก้ว พี่อ้อยมีปัญหากับช้อนนี้หลายรอบแล้ว อ่ะ ค้างไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็หลายๆแก้วมือก็พันทีนี้ ชนเนี่ยค่ะช้อนของซ่อนนะคะ
ครับ
ของซ่อน ลม
เพราะว่ายาว
ใช่ เพราะว่าช้อนยาว
อา
แต่ว่า ก็คือทำจนชินแล้วนะคะ
ครับ
ใช้ ไม่ใช่ทำจนชิน ใช้เขาจนชิน แล้วทีนี้พอจะไปใช้ช้อนสั้นมันก็
สั้น ก็
งงๆอยู่ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนใช่แต่ถ้าใครเริ่มเปิดร้านแรกๆ
ไม่ได้ใช่ไหม <chuckles>
แนะนำแบบ ชงช้อนสั้นให้ถนัดนะคะ
ตอนนี้พี่ว่ามีปัญหากับซอโซ่กับสอเสือแล้ว <chuckles> ชอโซ่ชอช้างแล้วตอนนี้
<laughs>
อ๋อมีโอนได้ด้วยนะครับนี่ ใครไม่ได้พกตังค์สดมาก็โอนได้เลย หน้าร้านนะครับโอ้โฮป้ายเมนูด้านนี้ใหม่ใหม่ มาเมนู ด้านบนนะครับ เนี่ยวันนั้นลองสั่งน้ำส้มดู น้ำส้มพี่อ้อยปั่น น้ำส้มอะไรนี่แหละ ที่ผมจ่ายไป35พี่อ้อย
โอ้
อร่อยมากเลยแป๊บเดียวหมด <chuckles> จังหวะนั้นมันร้อนมากอะเนาะ
ใช่ใช่น้ำส้มดี
ครับ
แต่ละที่ตัวเองอยาก
มีผลส้มด้วยนะทุกคนลองสั่งดูนะครับ
มีน้ำส้ม
ช่วงนี้เขาฮิตอันนั้นด้วยนะพี่อ้อย กาแฟส้มอ่ะ
อ๋อ
แต่ก่อนจะฮิตเป็น อเมริกาโน่มะพร้าวนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบอเมริกาโน่น้ำส้มอะไรประมาณนั้นนะฮะ
มะพร้าวก็เหมือนฮิตอยู่นะ
ตอนนี้เหรอ อ๋อ
แต่ว่ามีส้มมาเพิ่ม
ครับ อยากลองอยู่นะ เห็น ผู้ติดตามเพื่อนก็แนะนำอยู่ว่าน้ำผลไม้ มะพร้าวยี่ห้อนี้แหละ บอกว่าอร่อยมาก เพราะว่าที่ร้านก็ขายเหมือนกันนะครับ
อืม จ้ะ ยี่ห้อไหนคะ
เนี่ยยี่ห้อเนี่ย
อ๋อ
ยี่ห้ออ่านว่ายังไงทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตพี่อ้อย
อ่านว่ายังไงตากล้อง
อ่านว่า ซีโนริต้าหรือเปล่า ซีโนริต้า ฟอร์ยูเลส
คุณแม่
อะไรเนี่ย อันสุดท้ายเนี่ย ไซรัป
ฉันโชว์ skill ภาษาอังกฤษด้วยค่ะเด้อ
นะครับ ตกอีสานเหมือนเดิมนะครับ <chuckles>
ฝรั่งเห็นฝรั่งได้ยินฝรั่งหัวเราะแล้วป่านนี้
แมนหัวขวนแล้วนะครับ
หัวขวนแล้ว
<chuckles> สำเนียงบ่ได้เด้
สำเนียงบ่ได้เลย
สั่งเป็นคู่ๆเลยนะเนี่ยพี่อ้อย โกโก้2ชาเย็น2แล้วก็ชาเขียว2มาเป็นคู่เลย
มาเป็นคู่ไม่รู้หรอก โก้ปั่น
โอ้โหออเดอร์ใหญ่อยู่เหมือนกันนะนี่ แอบอ่านแอบอ่าน
โก้ปั่น 1 2 3
โอ้โห
ปั่น ก็ปั่น
ชาเขียว สูตรจากทางร้านเลยนะครับเนี่ย เห็นทีไรก็หิว ทุกคนเป็นเหมือนกันไหม หิวนะ จังหวะนี้พี่อ้อยแบบเร่งรีบพอสมควรครับ <chuckles> เป็นชั่วโมงเร่งด่วนด้วย
โอ้อยู่นะคะ
ชั่วโมงเร่งด่วนนี้ บางช่วงก็ไม่มีลูกค้าหน้าร้านนะครับทุกคน เพราะว่าจะเป็นออเดอร์โทรสั่งไว้นะครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าโทรสั่งจ้า
โทรสั่งไว้ ร้านพี่อ้อยอยู่ในซอยหมู่บ้านนะครับ หลายคนจะแบบว่า เอ๊ะ ทำไม ไม่เห็นลูกค้า มีอยู่นะครับทุกคน <chuckles> บางคนก็ยืนอยู่ข้างหลังเราเนี่ย ดู ไอ้อะไรนะเขาเรียก กล่องสีส้มๆที่อ้อยไว้ส่งแก้ว
คนทางบ้านนึกว่าทำทิ้งใช่ไหม
<chuckles>
บ่แม่นเด้อ
ไม่ใช่นะครับ
เปลืองนะคะ ไม่ทำ
<chuckles> คือบางทีลูกค้าแถวบ้านก็ไม่ค่อยจะ ยังไงล่ะเขินกล้องเนาะ
ค่ะ
จะว่าไม่กล้าก็ไม่ใช่ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของลูกค้าด้วยเนาะรักษาสิทธิ์ให้เขา
ไม่ ใช่ เพราะนี่ก็เป็นออเดอร์จาก อะไรนะคะ จากปั๊มน้ำมันนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลย แม่พี่อ้อยแรกๆเป็นคนอายกล้องมากเลยเด้
แต่ก่อนพี่อ้อยนี้
ใช่
ไม่ค่อยกล้าคุยกับกล้องนะครับทุกคนตั้งแต่สมัยยุคแรกๆนู่น
นี่ตากล้อง หายชินแล้วนะคะตอนนี้
<chuckles>
<chuckles>
เขาเรียกว่าดื้อกล้องแล้วใช่ไหม <chuckles>
ชินค่ะ แค่ชินก็พอ
พี่อ้อยนี้มีคำถามทุกวันเลยนะครับว่า พี่อ้อยได้เป็นบาริสต้ามาก่อนหรือเปล่านะครับก่อนที่จะมาเปิดร้านของพี่อ้อยนะครับ พี่อ้อยไม่ใช่นะครับพี่อ้อยเรียนรู้จากคุณแม่นะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
จนได้แบบรสชาติที่ลูกค้า ชื่นชอบนะครับอร่อยดี ถ่ายไปถ่ายมาได้กี่แก้วแล้วเนี่ยทุกคนลองนับกัน2 4 6 8 9 10ตัวนี้มาละ ชวนคุยบ่อยไม่ได้นะครับทุกคนงงสูตรนะครับ
เดี๋ยวลืม
<chuckles>
งงไม่เท่าไหร่ค่ะ ถ้าลืมไม่อร่อยเลยนะคะ
วันนี้พี่อ้อยมาในโทนชุดน้ำตาล เข้ากับ แม่ค้ากาแฟมากเลยนะ
ค่ะ
<chuckles>
น้ำตาลเรียกทรัพย์ค่ะ
น้ำตาลเรียกทรัพย์ไม่มีหรอกมีแต่เขียวเหนียวซับพี่อ้อย พี่อ้อยอย่ามั่ว <chuckles> ไม่คล้องจองกันเลย <chuckles>
อะไรก็ได้อยาก
<chuckles>
เรียกทรัพย์ให้หมดนะคะ
อยากเรียกทรัพย์อย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย น้ำตาลเรียกทรัพย์วาซาน
น้ำตาลเรียกทรัพย์
อือฮึ โอ้โห แก้วที่11มาแล้วนะครับ นับตามพี่อ้อยไปเลย
เอาให้ครบนะคะ
กลิ่นหอมมากนะทุกคน หอมตัวนี้เนี่ยโกโก้นะ หอมเข้มข้นมากๆเลยนะครับ ตีคู่มากับชาเขียวด้วย ตัวนั้นไม่ได้กลิ่นหรอกทุกคนอยู่ไกล <chuckles> ลมพัดไปแล้ว
ลมพัดมาแล้ว อันนี้เอาทีละอันดีกว่า เดี๋ย ได้ปีโป้ไม่เท่ากัน
หลายที่คอมเมนต์บอกว่า
จ้ะ
ร้านพี่อ้อยฝนตก หลายพื้นที่ไม่ตกนะครับ <laughs> เสียใจด้วยนะครับ <laughs>
<laughs> รีบตูนน้อง คุณไม่ได้ไปต่อ
ต้องทนร้อนกันต่อไปเด้อ <chuckles> อดเอาเด้อ
อดเอาเด้อทุกคนเอ้ย
ที่นี่เย็นนะครับ น้ำท่วมทุ่งนาคุณเด้บ่ธรรมดาเด้ กว่าจะตกก็ตกแบบเหมือนก๊อกน้ำรั่วเลยนะครับ ตกไม่มีหยุดเลย ดีด้วยไปตกใส่วันหยุดด้วยนะครับ <chuckles> หยุดราชการ
ค่ะ หยุดราชการทุกคนนอนฟินเลยนะคะ
<chuckles>
กลัวลูกค้าได้ปีโป้ไม่เท่ากันนะคะ ยอมปั่นทีละแก้วไปเลย
<chuckles> กลัวแบ่งปีโป้ไม่เท่านะ
กลัวแบ่งปีโป้ไม่เท่า
งานนะครับ คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ เวลาทุกคนถามหาเนาะ
จ้ะ
ไม่ได้ลงคลิปนู่นนี่นั่น โอ้โห ป๊าดแก้วนี้แหม่พี่อ้อย
ใช่ค่ะ
ปื๊ดติโถ
เหตุผลที่ต้องปั่นทีละแก้ว
เป็นตาแซ่บแห้งเด้อ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ดูใกล้ๆนะครับ
เสร็จไปแล้วหนึ่ง
น่ากินมาก แก้วนี้โหดมากนะคน ความน่ากิน มีปีโป้แบบ ให้ได้เคี้ยวด้วยนะ กรึบๆ สีนมสดก็ยั่วมาก เดี๋ยวถ่ายด้านนี้ดีกว่า ด้านนั้นย้อนแสง ดูนะครับ อื้อหือ นี่ไง ปีเกิดร้านพี่อ้อยทุกคน เห็นไหม ว่าพี่อ้อยเปิดร้านมากี่ปีแล้ว มีเบอร์โทรแล้วก็มี ชื่อแฟนเพจด้วยนะครับ เผื่อทุกคนอยากกดติดตามกัน
สวัสดีค่ะ จ้า
แบบพิถีพิถันแบบแก้วต่อแก้วกันเลยนะครับ กลัวลูกค้าได้ปีโป้ไม่เท่ากันนะครับ
โอเค
<laughs> ต้องวงเล็บตรงนี้ก่อน
ต้องวงเล็บด้วย
<laughs> ดูปีโป้ชิ้นนี้ทุกคน หน้าหลอดแบบกระซวกนะจริงๆครับ
คนละสี
พี่อ้อยเห็นไหมเนี่ย ตอนเนี้ย <laughs> อันนี้ต้องเอาไปแช่ไว้ด้านบนใช่ไหมพี่อ้อยเดี๋ยวไปแช่ไว้ให้ โอ้ น่ากินมากเลย ชาเขียว ดื่มด่ำรสธรรมชาติ คลิปสูตรชาเขียวพี่อ้อยเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ชงยังไงก็ไม่ได้สีชาเขียวแบบพี่อ้อยนะครับจริงๆชาเขียวที่พี่อ้อยใช้เป็นสูตรจากทางร้านนะครับทุกคน
ค่ะ
ลองสั่งกันได้นะครับ
ขึ้นอยู่กับสีชา
ครับ
ขึ้นอยู่กับชาที่เราใช้
ขึ้นอยู่กับชาที่เราใช้ด้วยนะครับแต่ชาที่พี่อ้อยชงนี่เป็นชาเนี่ยครับ
อันนี้สั่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ชาสูตรจากทางร้านเดี๋ยวเสิร์ฟให้ลูกค้ากัน ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ เมนูยอดฮิต ตอนนี้หม โก้ Number one นะคะ ช่วงนี้สายดำ <chuckles> หลายๆคนสายดำนะคะตอนนี้
มาแรงใช่ไหมครับ
สายเขียวกับสายดำค่ะช่วงนี้
สายเขียวคนเลยจะตีความไปนู่นเนี่ย <chuckles> สายเขียวมีแต่ทุนเนี่ยสายสมุนไพรหมดนะ โกโก้ควัน ออเดอร์นี้น่าจะเป็นแบบ มีเจ้ามือหรือเปล่า ออเดอร์นี้ มีเจ้าภาพ <chuckles>
จริงๆลูกค้าทักมาถามตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเปิดร้านไหมนะคะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าร้านหยุดเพราะว่า ฝนตกหนัก ถามว่าเครื่องนี้ดังไหมดังนะคะ ดัง แต่ว่าเขาจะดังแน่นอยู่ แต่ว่าเครื่องเขาจะมีความดังแน่นนะคะ
พี่อ้อยทำรีวิวไว้แล้วเด้อเครื่องนี้ใครไม่ชอบ
ค่ะ ไม่ใช่ไม่ดังเลยใช้ไปก็ดังนะคะ ถ้าเราใช้งานเยอะ เครื่องก็จะคำรามเป็นธรรมดาเหมือนรถนะคะ
มีหลายท่านสอบถามอยู่เด้อพี่อ้อยเครื่องปั่นพี่อ้อยเนี่ยนะ
ค่ะ อ๋อทักมาหลายคนแล้ว
ใช่
ออกหลายเครื่องแล้วนะคะ ใช้ดีแนะนำเลย ใช้ดีบอกต่อเลย
โฆษณาได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
เป็นของยี่ห้อนี้นะครับมาอีกแล้วแก้วนี้พี่อ้อยวะ
มาอีกแล้วแก้วนี้
<laughs> นี่นะครับเครื่องปั่น แก้วนี้เหมือนเอามาให้ตากล้องถือโชว์ไงไม่รู้ <laughs> พี่อ้อยยังไม่ทำผสมอะไรสักอันเลยใช่ไหมเนี่ย <chuckles>
ใช้กรองชาค่ะ
อ๋อใช้กรองชา
เวลาสกัดชาออกจากเครื่องอะค่ะ
ครับ
ก็จะไปกรอง
อืม
ก็จะใช้
ดูความไหลของ ซอส ช็อกโกแลต โอ้โหทุกคนดู มันวาวมากเลย ส่องเห็นหน้าตัวเองไหมเนี่ย <chuckles> ความมันวาวของโกโก้
ต้องให้เท่ากันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตากล้องทัก
ทักแน่นอนนะครับ
พี่อ้อยลำเอียง
<chuckles> เหมือนงวดก่อนใช่ไหมล่ะ เอาแก้วนั้นก็ได้แบบไม่เท่าแก้วนี้เลย ตากล้องตาไว
ต้องใช้แก้วยังไงคะ มันถึงจะไม่ติด เสียดายที่ติดแก้วจังเลย
ที่ตรงไหนพี่อ้อย
ติดในแก้วนี้ค่ะ
อ๋อในแก้วนม
ใช่ มีแก้วแบบ ไม่ติดไหมคะ
มีแก้วแบบไหนแนะนำไหมครับทุกคน
แบบไม่ติดนะคะ
อย่าบอกนะว่าพี่อ้อย ปั่นหมดเลยอะตรงเนี้ย
ไม่ค่ะ อันนั้นเย็นอยู่
อ๋อ อากาศเย็นอยู่นะครับ แต่พี่อ้อยในเหงื่อแตกไปแล้ว
มันแตกไปแล้ว
<chuckles>
เหงื่อไหลท่วมแล้วค่ะ
เดี๋ยว งานปั่นนี้เป็นงานที่ต้องใช้เวลาในการทำนิดนึงหน่อยนะครับลูกค้า เดี๋ยวอีกหน่อยลูกค้าก็จะโทรตาม
อย่าเพิ่งนะคะ
<chuckles>
นี่ต้องใส่บุกมุกข้างบนนะคะ
เพราะว่า
เพราะว่า
พี่อ้อยลืม
ลืม
<chuckles> รู้ทันอีกแล้ว
ดูค่ะ
ไม่หรอกพี่อ้อยอยากจะแต่งตกแต่งให้สวยงามหรือเปล่า
ขอบคุณมากค่ะ
<chuckles> เออแบบนี้ก็สวยนะพี่อ้อยเห็นหน้าตาบุกมุกด้วย โอ้ โห น่าทำเป็นหน้าปกมากเลยพี่อ้อยเนี่ย
ค่ะ แต่ทานยากนะคะ
<chuckles>
<chuckles>
ดูครับ อื้อหือ บุกมุกเต็มเต็ม ถ้าใส่เยอะกว่านี้ก็มีล้นนะทุกคน
อืม
เกือบปิดฝาไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย น่ากินมากนะครับ ดูสิ น่ากินไหม ถามใจเธอดูนะ พี่อ้อยลืมสองแก้วนี้หรือเปล่า
เกือบลืม ในนี้จะเป็นชาไทยบุกลุกนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ